สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาชัยสงค์ครูกศนตำบลปงยางคก สังกัดกศนอำเภอห้างฉัตร โดยมีนางสาวชนิสลาคมชัย เป็นผู้อำนวยการกศนอำเภอห้างฉัตร วันนี้จะมานำเสนอผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศนตำบลปงยางคก ตั้งอยู่ที่โรงเรียนบ้านหม้อเดิม หมู่ สิบสอง ตำบลปงยางคก อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส กศนตำบลปงยางคก มีการจัดทำแผนการปฏิบัติงานในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส หกสี่ ในส่วนของข้อมูลพื้นฐาน กศนตำบล ที่ครบถ้วน ถูกต้อง สอดคล้องกับแผนปฏิบัติงานราชการของหน่วยงาน มีการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้น คำรับรองการปฏิบัติงาน มีการรายงานผลการปฏิบัติงานที่ครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส หกสี่ ชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำข้อมูลแผนปฏิบัติการ กศนตำบล กศนตำบลปงยางคก ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตามแผนงานโครงการกิจกรรม พร้อมทั้งจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการวิเคราะห์ข้อมูลจากการจัดทำเวทีประชาคม ร่วมกับชุมชน เพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงานร่วมกัน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับบริบทและความต้องการของชุมชน ดำเนินการตามแผนได้บรรลุเป้าหมาย และมีการรายงานผลการปฏิบัติงานที่ครบถ้วนสมบูรณ์ ชี้วัดที่สาม และตัวชี้วัดที่สี่ จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศนตำบลปงยางคก ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจ หลักสูตรไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำไข่เค็ม จำนวน ห้า ชั่วโมง สี่ กลุ่ม หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน จำนวน ห้า ชั่วโมง สาม กลุ่ม หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนผักบุ้ง จำนวน ห้า ชั่วโมง สอง กลุ่ม ค่าเป้าหมายจำนวน สิบสอง คน ผลการดำเนินงานจำนวน ห้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สี่ร้อยห้าสิบ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียน หลักสูตร สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรช่างไม้ จำนวน สี่สิบ ชั่วโมง ค่าเป้าหมายจำนวน สิบสี่ คน ผลการดำเนินงานจำนวน สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ ร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่งสี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับ การส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิตสดใส ห่างไกลโรคสมองเสื่อม ค่าเป้าหมายจำนวน ยี่สิบสอง คน ผลการดำเนินงานจำนวน ยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมอบรมให้ความรู้ พลเมืองไทยใส่ใจประชาธิปไตย ค่าเป้าหมายจำนวน ยี่สิบห้า คน ผลการดำเนินงานจำนวน ยี่สิบแปด คน คิดเป็นค่าร้อยละ ร้อยละ สิบสอง การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการอบรมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โคกหนองนาโมเดล ค่าเป้าหมายจำนวน สิบห้า คน ผลการดำเนินงานจำนวน สิบเจ็ด คน คิดเป็นค่าร้อยละ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสามสาม ผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายทุกกิจกรรม และมีการรายงานผลการปฏิบัติงานที่ครบถ้วนในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส หกสี่ ตัวชี้วัดที่ ห้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลปงยางคก ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ให้กับประชาชนในบ้านหนังสือชุมชน และผู้มาใช้บริการในบ้านหนังสือชุมชน มีการจัดสื่อหมุนเวียนในบ้านหนังสือชุมชน เช่น การจัดกิจกรรมการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านทุ่งบ่อแป้น การจัดกิจกรรมการตัดตุง สืบสานประเพณี ณ บ้านหนังสือชุมชน บ้านสันบุญเรือง และบ้านหนังสือชุมชนบ้านปงยางคก และมีการรายงานผลการปฏิบัติงานในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างครบถ้วนและเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ หก จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลปงยางคก ดำเนินการจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เช่น หนึ่ง กิจกรรมการส่งเสริมการอ่าน การสร้างอาชีพ หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านทุ่งบ่อแป้น สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การสร้างอาชีพ หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านจำ สาม กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การสร้างอาชีพ การตัดตุงไส้หมู ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านสันบุญเรือง สี่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การสร้างอาชีพ การตัดตุงไส้หมู ณ บ้านหนังสือชุมชน บ้านปงยางคก ห้า จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านสันบุญเรือง ใช้เป็นจุดชี้แจงให้ความรู้เกี่ยวกับการเข้าห้องเรียนออนไลน์และแจกวัสดุฝึก หก จัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนผักบุ้ง ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านปงยางคก ใช้เป็นจุดชี้แจง และให้ความรู้การเข้าห้องเรียนออนไลน์และแจกวัสดุฝึก ตัวชี้วัดที่ เจ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กศน.ตำบลปงยางคก มีส่วนร่วมในการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน อาทิเช่น การเข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานในพื้นที่ การวางแผนการจัดกิจกรรมร่วมกับผู้นำชุมชน การได้รับการสนับสนุนทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย อาทิเช่น หนึ่ง ครูกศน.ตำบลปงยางคก เข้าร่วมประชุม หารือ ร่วมคิด และวางแผนการจัดกิจกรรม ในโรงเรียนผู้สูงอายุ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และร่วมเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุ ตำบลปงยางคกรุ่นที่สอง เพื่อพัฒนาศักยภาพให้แก่ผู้สูงอายุ ให้ห่างไกลโรคความเครียด และร่วมจัดกิจกรรมการตัดตุงไส้หมู เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีท้องถิ่น และเป็นการส่งเสริมการสร้างอาชีพ ให้กับผู้สูงอายุ สอง ครูกศน.ตำบลปงยางคก ร่วมเป็นวิทยากรให้ความรู้ ด้านการบริหารจัดการขยะในชุมชน เพื่อให้เกิดชุมชนต้นแบบ ณ วัดบ้านสันบุญเรือง สาม ครูกศน.ตำบลปงยางคก จัดกิจกรรมการทำกระทง จากกรวยขนมปัง ให้กับเด็กๆ ร่วมกับครูผู้สอน ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลปงยางคก และ สี่ กศน.ตำบลปงยางคก ได้รับความอนุเคราะห์วิทยากร จากเทศบาลตำบลปงยางคก ให้ความรู้เกี่ยวกับอัคคีภัย และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ในโครงการอบรมอาสายุวกาชาด หลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด ณ กศน.ตำบลปงยางคก ตัวชี้วัดที่ แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่รับมอบหมาย อาทิเช่น โครงการกศน.งามตาประชาชื่นใจ สู่กศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม กศน.ตำบลปงยางคก โครงการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ห้องเรียนออนไลน์ สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอห้างฉัตร โครงการพัฒนาวิชาชีพยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการพัฒนาผู้เรียนการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา กศน.อำเภอห้างฉัตร โครงการพัฒนาผู้เรียนกีฬาเพื่อสุขภาพ โครงการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาด และกิจกรรมงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ชี้วัดที่ เก้า ร้อยละความสำเร็จของผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ด้านการศึกษาต่อเนื่อง เรื่อง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ในรูปแบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom วัตถุประสงค์ เนื่องจากปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้กศน.อำเภอห้างฉัตรต้องปรับเปลี่ยนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาต่อเนื่อง ไปสู่การเรียนรู้แบบออนไลน์ และเพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง ในสื่อออนไลน์ ห้องเรียน Google Classroom และ Google Site เป้าหมายตัวชี้วัดเชิงปริมาณ ประชาชนในพื้นที่ตำบลปงยางคก จำนวน สิบแปด คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง ผู้เรียนสามารถศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง ในสื่อออนไลน์ Google Classroom และ Google Sites ได้ สอง ผู้เรียนสามารถทำแบบทดสอบผ่านร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์ และได้ใบประกาศจากการอบรม สาม ผู้เรียนสามารถเพาะต้นอ่อนทานตะวันเป็นอาชีพเสริมได้ การดำเนินงานการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ในรูปแบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom กศน.ตำบลปงยางคก มีการดำเนินงานตามวงจรเดมมิง P D C A ผลที่ทำให้ประสบผลสำเร็จ ครูผู้สอนได้ติดตามผู้เรียนหลังการจบหลักสูตร มีการสัมภาษณ์ผู้เรียนหลักสูตรการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน จากการที่ผู้เรียนได้เข้าเรียนหลักสูตรห้องเรียนออนไลน์ การเพาะต้นอ่อนทานตะวัน ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว การเผยแพร่ผลงาน เข้าร่วมการประกวดนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในระบบออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานกศน.จังหวัดลำปาง และได้คัดเลือกผลงานนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในระบบออนไลน์ ระดับจังหวัด ประเภทที่สอง นวัตกรรมการศึกษาต่อเนื่องในระบบออนไลน์ ชื่อผลงาน ห้องเรียนออนไลน์ หลักสูตรการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน